คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของ เลขเจาะใจลุงหวัง เลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขเจาะใจลุงหวังให้เลข 7 กับเลข 6 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 75 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 63 64 67 ชุด 3 ตัวให้ 673 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 83 ออก 83 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ เลขเจาะใจลุงหวังอยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อซองอั่งเปางวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ซองอั่งเปาให้เลข 8 เลข 7 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 85 86 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 74 79 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 15 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอั่งเปาให้ 32 กับ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 332 เลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 32 กับ 38 38 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัว 32 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองอั่งเปายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อคนมีโชคงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 คนมีโชคให้เลข 1 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 17 18 01 41 61 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 95 97 19 49 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ 32 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 332 ให้ 32 ออก 32 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ คนมีโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อคลังเลขรวยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 คลังเลขรวยให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 86 89 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 23 27 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 56 59 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคลังเลขรวยให้ 32 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 332 ให้ 32 ออก 32 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คลังเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม มาต่อครับมาต่อเซียนไก่จิกเงินงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เซียนไก่จิกเงินให้เลข 4 เลข 8 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 43 46 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 81 83 86 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 91 93 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนไก่จิกเงินให้ 23 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 332 ให้ 23 23 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขเงินล้านงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขเงินล้านให้เลข 5 เลข 0 เลข 6 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 57 59 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 07 09 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 67 69 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 21 24 27 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 83 ออก 83 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า มาต่อครับมาต่อเซียนอูงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เซียนอูให้เลข 7 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 75 17 57 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 24 94 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 68 69 16 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 83 ออก 83 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนอูยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อรวยฟ้าฟาดงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 รวยฟ้าฟาดให้เลข 0 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 06 07 30 50 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 98 19 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยฟ้าฟาดให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 38 ออก 83 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันเลยครับมาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 พญานาคถ้ำมรกตให้เลข 2 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 27 28 12 52 92 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 46 48 54 74 94 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้ 38 ออก 83 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อเลขรวยอินเตอร์งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขรวยอินเตอร์ให้เลข 2 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 25 27 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 38 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยอินเตอร์ให้เลข 7 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 83 ให้เลข 7 กับเลข 8 เข้าเลข 8 เลข 8 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขรวยอินเตอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อยตรงๆไม่มีเมมงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ตรงๆไม่มีเมมให้เลข 1 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 5 0 1 8 1 ชุด 3 ตัวให้ 1 2 7 8 1 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 6 3 7 9 3 4 3 ชุด 3 ตัวให้ 8 3 0 3 5 6 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตรงๆไม่มีเมมจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์นัทงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 อาจารย์นัทให้เลข 7 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 97 07 27 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 65 69 16 36 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์นัทจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเข้ามาต่อตำหนักเซียนงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ตำหนักเซียนให้เลข 5 เลข 0 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 58 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 06 07 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 34 38 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตำหนักเซียนจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนเลขตัดงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขตัดให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 62 65 67 16 46 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขตัดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนเลขพลังจักรวาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขพลังจักรวาลให้เลข 0 ตัวเดียวให้เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 02 04 05 08 10 30 40 70 ชุด 3 ตัวให้ 230 014 750 029 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขพลังจักรวาลจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 72 74 75 92 94 95 ชุดเด่น 392 892 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ